คลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการแฟลชรอมเนาะ Samsung J สองห้าศูนย์ F เนาะหรือว่าน่าจะเป็น เอ สอง บ่ไฟล์ที่เราโหลดมาแตกไฟล์ออกมาประมาณนี้แล้วก็กดเดินมาเลยไปดาวน์โหลดอัน driver Samsung หรือว่าโปรแกรมแพดเนาะ Odin เปิดโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมาก็ได้เนาะคลิกมาส่วน Odin แล้วก็คลิกดาวน์โหลด อ่าจะเอาไปเก็บไว้ที่เดสก์ท็อปโอเคสำเร็จแล้วเนาะส่วนใครที่ยังบ่มี driver อยากดาวน์โหลด driver ก็มาคลิกตรงนี้นะ driver ล่าสุดก็คลิกดาวน์โหลดคือเก่ามาบอร์ดเก่าโอเคสำเร็จแล้วเนาะมันจะเปิดเป็นโฟลเดอร์ขึ้นมาให้เราเนาะส่วนตัวนี้คลิกไปก็ได้นะจะแตกไฟล์ออกมาให้เราโหลดที่มือก็ได้หรือว่าดาวน์โหลดเวอร์ชันล่าสุดเนาะตามที่เขาเลือกมาเลือกประเทศนี้ก็ได้นี่บ่มีปัญหาหยังดอกเนาะบ่มีผลหยังกับการลงรอมของเราอยู่ระหว่างการรอที่ตั้ง driver เนาะเราไปเปิดโปรแกรม Odin ที่มันแตกไฟล์ออกมาเปิดขึ้นมาคลิกโอเคมาในนี้ก็มาคลิกคำว่า B ROM นะมันมีเป็นแท็บในนี้ส่วนไฟล์ ROM ของเราเราแตกออกมาเป็นตัวนี้เนาะดึงมาใส่เลยก็ได้มีปัญหาหยังดอกนะอย่างเช่น B ROM เราก็ดึง B ROM มาใส่หรือว่าไปคลิกในมันแล้วก็มาแล้วคลิกในนี่แล้วก็มาเลือก add ไปที่ desktop ก็ได้เหมือนกันนะไปที่ไฟล์ของเราแบบนี้ก็ได้นะเลือก เอ พี เลือก เอ พี ไปเป็นแท็บ เอ พี นะรอตัวนี้มันจะนานนิดหนึ่งอย่าไปคลิกที่หน้าจอเนาะเดี๋ยวมันจะค้างสังเกตในโปรแกรม Odin เนาะเวลาดึงไฟล์ เอ พี เข้าไปเนาะมันจะค้างมันบอกว่า not support not uh, responding เนาะเราบ่ต้องสนใจหยังปะนั่นนี่แหละเดี๋ยวมันมาอีกนะเพราะว่าไฟล์นี้มันมีขนาดใหญ่มัน เด้บ่มาแล้วคือบัดนี้ก็คลิกไฟล์ต่อไปดึงมาเลยก็ได้ ซี พี แล้วก็ ซี เอส ซี ส่วนอัน user data อยู่รูปนี้บ่ต้องเนาะบ่จำเป็นเนาะอันนี้บ่ต้องคลิกเข้าไปสำเร็จแล้วกันรอแต่ติดตั้ง driver มันสำเร็จก่อน อันนี้ในมือถือของเราเราก็ให้ปิดเครื่องแล้วก็กดเข้าดาวน์โหลดโหมดของมือถือนะอันนี้จะบอกลูกค้าก่อน กดอ่าดาวน์โหลดเข้าดาวน์โหลดโหมดในมือถือเจ้า เออบัดนี้กดอ่าเพิ่มเสียงบานหนึ่ง เพิ่มเสียง โอเคบัดนี้เชื่อมกับคอม เออบ่ต้องเฮ็ดหยังเด้อบัดนี้เด้อ คลิกแล้วบ่คลิกแล้วได้นี่ เอา เบิ่งมือถือดู เบิ่งเบิ่งถ่าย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 หน้านี่แจ้งๆมากค่อยเบิ่งถ่ายดีๆเบิ่ง มันบ่สั่นมันบ่ตรงกัน จะบอกบ่ถึกบ่จัก โอเคเนาะหลังจากมันดาวน์โหลดสำเร็จแล้วครับจะมาแตกไฟล์อีกครั้งนึง ไฟล์ร่อมเก่าเฮานี่มันบ่ได้เนาะ แตกออกมาอีกรอบนึง แยกไฟล์นะ แตกไฟล์สำเร็จคือเก่านะ อันนี้มันเป็นไฟล์แบบเดียว เดียวของ C เนาะ คือเก่าเนาะเลือก เอ พี ใส่ เอ พี B ROM ใส่ B ROM เนาะแล้วก็ ซี เอช ก็ใส่ ซี เอช เนาะเข้ามาประมาณนี้แล้วก็อยากจะตั้งค่ายังเข้ามาตั้งในนี้ คือเก่าแล้วเอาตามนี้ก็ได้เนาะ Restart มือถือเขามันเชื่อมอยู่นะเขาดาวน์โหลดโหมดตามที่ผมบอก
เออ
เออมือถือมันยังอยู่ในโหมดคือเก่าแล้วว่าใช่ล่ะ
เจ้าเจ้าเจ้า
ถอดไม้เชื่อมไม้เบอร์มันคือบ่มีหยังเกิดขึ้น
เจ้าเจ้า
พอแล้วบ่ เชื่อมไม้เบิ่ง
เรียบละ
เอ โอเครอวันนี้เฮ็ดหยังมันนะ
เจ้าเจ้า
โอเคเนาะถ้าขึ้นไปนี่พลาดไปนี่ละผ่านแล้วเนาะ อ่าผ่านแล้ว ปิดเปิดมือถือใหม่เบิ่งมันปิดเปิดเองบ่
โดยมันเป็นเปิดเอง
โอเครอมัน
ที่ Gmail ครับ
ที่ Gmail บ่
ไม่หรอก
มันมัน มันไปคลิกข้ามติ
โอ้โห
แม่นบ่ โอเคเดี๋ยวคลิกให้แป๊บนึง เราอินบัญชียังมาเดียว เชื่อมอยู่เนาะ เช็ค อันนี้เป็น เจ สอง Pro เนาะ คลิก อ่า ห้าจุดห้า เหลืออยู่ ห้าจุดสองห้า ตามแล้ว ที่จริงอันปนมือก็ได้นะบ่เฮ็ดอะไรง่ายกว่า แบบเสียเงินดีกว่า โอเคผ่านแล้ว กดกลับไปที่หน้าหน้าหน้าแรกแล้วก็กดย้อนไปอีกบาทหนึ่งมันจะมีให้ข้ามบัดนี้โอเคนะ ผ่านแล้ว มันตัดเงินแล้ว ตัดเครดิตแล้ว
เจ้า
ลองกดกดกดไปเบิ่งกดไปแล้วก็กดมาใหม่แบบกี้นี่นี่แหละ มันจะมีให้คลิกข้าม
ได้ละ
ได้แล้วมันบอกโอเค มันมีข้ามแล้วก็ผ่าน ผ่านปิดแล้วได้นี่
เจ้าเจ้าเจ้า